เห็นต้นกล้วยของผมแถวนี้ไหมครับ ออกเครือข้างเดียวกันหมดเลย และที่สำคัญออกเครือมาพร้อมๆกันด้วย แน่นอนเพื่อนๆพี่ๆก็คงอยากรู้เคล็ดลับอยากรู้วิธีการดูแล มันทำยังไงวะต้นกล้วยของมันทำไมถึงออกเครือพร้อมกัน และทำไมถึงออกเครือข้างเดียวกัน และทำไมถึงสวยอะไรขนาดนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะผมเชื่อจะต้องมีคนอยากรู้แน่นอน ผมจะบอกเลยแล้วกันนะครับ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าวิธีการที่ผม แนะนำที่ผมแชร์ออกไปนะครับ เป็นวิธีการที่สวนของผมทำจริงๆนะครับทำแล้วทำอยู่แล้วก็เห็นผลแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ มันอาจจะผิดวิธีการหลักการวิชาการอะไร อันนี้ผมก็ไม่รู้ เริ่มจากการคัดหน่อมาปลูกแล้วกันนะครับ ถ้าเราต้องการให้กล้วยออกเครือพร้อมกันแน่นอนนะครับ หน่อที่เราเลือกมาจะต้องเท่าๆกันนะครับ วันที่เราปลูกจะต้องปลูกพร้อมกันวันเดียวกัน ปลูกได้ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ให้เราปาดหน่อใหม่ทั้งหมดพร้อมกันวันเดียวกันนะครับ ปาดข้างเดียวกันนะครับ ปาดข้างเดียวกันเนี่ยโอกาสกล้วยจะออกเครือฝั่งเดียวกัน 80% การดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยต้อง สม่ำเสมอและเท่าๆกันนะครับ ที่สำคัญน้ำนะครับจะต้องทั่วถึง แค่นี้นะครับต้นกล้วยของเรามันก็จะโตพร้อมกัน และ ออกเครือพร้อมๆกัน และออกเครือข้างเดียวกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ